จริงๆเรื่องนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ได้กล้าสื่อสารตั้งแต่แรกว่ามันคือคาสิโนที่อยู่ใน Entertainment Complex
อืม
กลายไปไปสื่อสารว่า Entertainment Complex ที่มี
คาสิโนอยู่ข้างใน
คาสิโนคือ คือไอ้คำว่าคาสิโนในวงเล็บตัวเล็กอ่ะคือกระมิดกระเมียน
อือฮึ
ไม่พูดไม่ค่อยพูดในบางประเทศเนี่ยเขาใช้คำว่า
อืม
gambling เลยนะ
อือฮึ การพนันเลยเออ
gambling committee เลยนะเออก็พูดไปตรงๆแต่รัฐบาลก็จะพยายามบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเออมันเป็น entertainment complex ที่มีโรงแรมสวนน้ำ convention center
อือฮึ
มีภัตตาคารมีร้านอาหารมิชลินมีอะไรต่างๆคาสิโนเป็นสัดส่วนในนั้นแค่
ครับ
สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อือฮึ
สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสิ่งที่พูด
เขาบอกว่าไม่ สิบ เหมือนแบบ แบบไม่เกิน
สิบถึงสามสิบ
ยี่สิบเออ
แต่เอาจริงๆนะเราพูดจริงๆนะที่มาที่ไปมันคือมันคือคาสิโน สิบเปอร์เซ็นต์ ของคาสิโนนั่นน่ะจริงมูลค่ามันมหาศาลกว่า
ใช่รายได้มัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์
รายได้มันคือ
นะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าถ้าพูดตรงไปตรงมาเนี่ยส่วนตัวเนี่ยไม่ไม่
ไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยเพราะว่าสาเหตุใหญ่ก็คือว่าประเทศไทยเนี่ยคุณจะทำอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย
อือฮึ
คุณต้องชัดเจนคุณต้องเข้าใจก่อนว่าทุกวันนี้สังคมไทยเนี่ยมันอยู่ได้เนี่ยมันอยู่ไม่ได้เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ช่วยเหลือกัน
อือฮึ ครับ ครับ
ไม่มีใครไว้ใจหรือมั่นใจว่ารัฐบาลจะสามารถบังคับใช้กฎหมายได้เต็มประสิทธิภาพกับทุกเรื่องนะ
อือฮึ
และยิ่งเป็นเรื่องนี้ถ้าคุณทำให้มันเกิดขึ้นมาเนี่ยนะบังคับใช้กฎหมายไม่ได้นะ
อือฮึ
จะเกิดปัญหามากมายนายบ่อนนายบ่อนเล็กนายบ่อนใหญ่
ครับ
บ่อนมีคนบอกว่าเราทำแบบนี้เอาใต้ดินขึ้นมาบนดินผมไม่เชื่อเพราะยังไงก็ตามเชื่อผมไหมว่าถ้าเราทำถ้าเราทำบ่อนถูกต้องตามกฎหมายสำเร็จบ่อนที่ผิดกฎหมายคุณคิดว่าจะหายไปไหม
อา ก็คงไม่
ไม่มีทาง
อือฮึ
เผลอๆจะเพิ่มขึ้นด้วยเพราะไอ้คนที่มันเสียจากจากบ่อนใหญ่มันก็จะมาเอาคืนบ่อนเล็กเพราะบ่อนใหญ่มีเงื่อนไขที่จะทำให้เข้าไปยากคือ
ครับ อือฮึ